ให้เข้ากับบรรยากาศตอนนี้ฝนตั้งเค้ายังคะพี่วันนี้มีฝนไหมเปอร์เซ็นต์ฝนตก
เออเมื่อเช้านี้แดดก็ยังสดใสดี
เมื่อเช้านี้แดดแรงมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าดูกรมอุตุแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยใจคอไม่ดีเหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพายุจะเข้าเนี่ยเขาบอกแรงด้วยยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบแปดนะคะก็เอาเป็นว่าใครที่จะเดินทางไปไหนก็เตรียมวางแผนกันให้ดีๆกันแล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใครที่จะขึ้นเหนือล่องใต้อย่าลืมพกร่มกันฝนหรือแวะร้านอะไรก็ได้ที่ขายเสื้อแบบเป็นเสื้อฝนอะตัวละยี่สิบบาท
เออร่มบางทีเอาไม่อยู่นะร่มอ่ะ
ร่มบางทีมันบางทีลมแรงๆเนี่ยนะ
เอาไม่อยู่
หักเลยนะ
เออใช่
หักเลย ไหนจะต้องคอยระวังร่มมันโน่นใช่ไหมนี่บางคนใส่กระโปรงระวังลมพัดกระโปรงอีก
อืม
<laughs> คือไม่รู้จะระวังอันไหนก่อน
เจ๊เป็นห่วงใส่กางเกงดีไหม ใส่กางเกงเหอะ
<laughs> เอาใส่กางเกงบางทีเสื้อยังปลิวนะ
นั่นนั่นนั่น
ถ้าใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่เอาเสื้ออย่างนี้ฉันเคยมาแล้ว
เออ
ร่มข้างบนก็จะหักมันฟึบขึ้นไปข้างบนเลย
พับขึ้นเลย
มันพับขึ้นเลยข้างบน
พับขึ้นเลย
เอาหัวเปียกไปแล้ว
อ่า
เอาเสื้อปลิวอีกตัวนี้ เพราะฉะนั้นซื้อ
ชีวิตลำบากนะเออ
เออ พกเสื้อพลาสติกผ้าพลาสติกที่สำหรับกันฝนไว้
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนนั่นแหละ
เออเรียกยากจัง
เรียกยาก เดี๋ยวมีคนตีความ
<laughs> อ้อมไปทำไม
เดี๋ยวมีคนตีความอีกหาว่าเราพูดไม่สุภาพอีกอืม
อ๋อ อืมอืมเสื้อกันฝนไม่สุภาพตรงไหนอะเจ๊มันไม่สุภาพยังไงเจ๊ช่วยขยายหน่อย <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนคำถามนี้เลยอะมีคุณผู้ฟังถามมาคุณสิงห์ปากน้ำ
อืม
บอกบริการรับหิ้วกับพวก Delivery มันต่างกันยังไงครับเอาจริงๆนะเดี๋ยวให้คนที่ชอบใช้บริการอย่างพี่แปมเนี่ยเคยใช้บริการดิฉันเนี่ยไม่เคยแม้กระทั่งสั่งอาหารเนี่ยก็ยังไม่เคยสั่งเองนะให้ที่บ้านสั่งให้น้องสาวสั่งให้
อืม คุณทำอะไรเป็นบ้าง
จะเก็ตจะแกร็บจะอะไรพวกเนี้ย
<laughs>
คือยังหิ้วของ
คุณจะกินปลาตังโกคุณยังบอกนะเจ๊อยากกิน
คือก็นี่ไงอยากกินต้องบอกเขาหรือเพราะว่าสามีไม่อยู่ไงถ้าปกติถ้าไปหิ้วของนี่ต้องเป็นสามีเราคือไม่เคย
แต่เวลาเขาอ้อนมานี่นะแบบยังเราก็ต้องซื้อให้อ่ะเขาอ้อนน่ารักไง
เจ๊เจ๊อยากกินน่ะ
เจ๊อยากกินนะแต่ขี้เกียจต่อคิวอืมตรูรู้แหละ <laughs> เดี๋ยวตูต้องจัดหา
เป็นหน้าที่เจ๊ น่ารักเห็นไหมแค่ส่งไลน์ไปเจ๊ก็รู้แล้วว่าเพื่อนอยากกินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดให้เพื่อนกิน
อืม พอไลน์ดังตึ้งจะตกใจของใครมา
กินแก้ว
อุ้ยของยายกิ่งแก้วยังไม่อ่าน
อ๋อรู้ทันแล้วอ๋อเห็นเป็นชื่อกิ่งแก้วไม่อ่านใช่ไหม
ของยายกิ่งแก้วยังไม่อ่าน ผ่านไปแล้วชั่วโมงให้อ่านอ่ะ
นี่อ่ะคุณผู้ฟังบอกว่าเรือนไทยกุ้งเผาอร่อยจริงครับราคารับได้กุ้งขนาดสามตัวโลพันเจ็ด
อ่ะ อ่า
เอ่อ
ค่ะ
ส่วนสองหกสี่ศูนย์บอกคุณรู้ไหมคำว่าหวานหวานเนี่ยให้เด็กกินทำให้เด็กพวกนี้กลายเป็นคนกินหวานจนโตที่บ้านไม่มีใครกินหวานเพราะแต่เด็กที่บ้านก็ไม่ทำให้กินเออมันดีแล้วอย่าไปปลูกฝัง
ค่ะ ดีค่ะดี อ่า อันนี้ดีเลยที่บ้านก็ไม่ไม่ทานหวาน
เออ
เด็กเล็กที่มีอยู่สองขวบนี่ก็ยังไม่ให้ทานเลยนะ
ค่ะ ดีมาก
แม่เขาจะเช็คเลยว่าอาหารอันนี้จะมีอะไร
อืมอืม
ทั้งเค็มทั้งหวานไหมเลย
เอาแต่เราเราก็เข้าใจนะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคุณผู้ฟัง
ค่ะ อืม ใช่
สมัยก่อนที่บ้านเนี่ยแม่ทำมาค้าขายเนี่ยพ่อก็รับราชการ
ค่ะ อ่า
คงจะไม่มีเวลามานั่งดูรายละเอียดแบบนี้
อื
และ
ม
เรื่องของการกินเอ้ย ให้ลูกได้อิ่มท้องเนี่ยโอเคจบแล้ว
ใช่ค่ะ อืม อิ่มท้องทั้งก่อนไปโรงเรียนแล้วก็ก่อนเข้านอนอืม
แต่ไอ้เรื่องเออ ใช่คือถึงเวลาลูกต้องมีกินแต่จะมานั่งนับว่าเอ้ยไอ้นั่นมันงี้ขนาดข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
ค่ะ มีโซเดียมเท่าไหร่ศูนย์จุดห้า
เออไม่ไม่ไม่เคยพ่อพ่อกับแม่จะไม่มีเวลา
มีแลคโตสมีโน่นนี่นั่น
เออเออ
มีแป้งสาลี
ยุคสมัยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปไม่ใช่เปลี่ยนนะ
เปื่อน
เอาจริงๆคือถ้าถ้ามันเป็นยุคนี้เนี่ยโอ้โหไอ้นั่นก็ไม่ได้เรากินแคลอรี่เท่าไหร่วันนี้กินแป้งไปเท่าไหร่
ปวด อืม
คือความรู้มันเพิ่มขึ้นอะ
ใช่
แต่สมัยก่อนเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยลำบากมากลูกตั้งสี่คน
ค่ะ อืม
เอาแค่ว่ามีข้าวให้กิน
ค่ะ
แล้วตกกลางคืนถ้าลูกหิวตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อรัดหน้ามั่งแหละเดี๋ยวไปซื้อบะหมี่มั่งแหละ
อืม อ่ะ
นู่นนั่นนี่ผัดไทยหอยทอดปากซอยซื้อกลับมาให้กิน
อ่ะ ค่ะ
ถ้าขนมเหรอเดี๋ยวเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงปลูกเองสอยที่บ้านเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
แล้วมะม่วงทองดำอ่ะ
โอ้โห
แล้วพ่อบังคับให้กินน่ะ
อ่ะ มะม่วงโบราณเลยอ่ะวิน่า
เออหรือไม่ก็บะหมี่ต้มน้ำตาลน่ะเจ๊เคยกินป่ะ
อะไรนะ
หมี่เหลืองต้มน้ำตาลอ่ะ
อุ้ยทำไมจะไม่เคย
นะเนี่ยพ่อต้มให้กินอ่ะหมี่ต้มน้ำตาลอ่ะเป็นหมี่หวานอ่ะเออแล้วก็บางทีก็ใส่ผัก
อ่ะ อืม มีหวาน ค่ะ คือให้ลูกได้หายหิวไป
ถูก
ค่ะ ไม่ได้มาคำนึงว่าต้องแคลอรี่เท่าไหร่หวานโน่นหวานนี่
นะคะ อืมอืม
เขาไม่ได้คำนึงใช่ค่ะเพียงแต่ห่วงใย
ถ้าสมัยนี้ล่ะเอออันเนี้ยเราเข้าใจค่ะ
ว่าลูกจะต้องอิ่มท้องก่อนนอน เพราะไม่งั้นจะงอแงทั้งคืน
อืม เออ <laughs> นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับมันยังรีบ
เรามาตอบคำถามที่คุณผู้ฟังถามมาคุณหนึ่งหกสองเก้าบอกบริการรับหิ้วกับพวก Delivery ต่างกันอย่างไรครับ
อ่า จ้ะ
คืออย่างนี้นะเท่าที่เคยเห็นนะคะ แล้วก็เคยเป็นคนรับหิ้ว เอาอย่างไปกับแม่สลิมเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปที่ร้านขนมที่อ่างทองทรงนิมิต
อืม
ใช่ไหม ก็โพสต์ อ่ะ มีขนมนี่นี่ ใครอยากได้รับหิ้ว
เออ
ชิ้นละห้าบาท
อ่า
หรืออย่างเวลาที่เขามีลดราคาตามห้างต่างๆเนี่ย บางคนก็อยู่ไกลใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณอยู่สมมติคุณอยู่ปทุมธานี
ไปไม่ทันหรอก อืม
เซ็นทรัลเวสเกตลดราคา ใช่ไหม โอ้โห ลดเยอะมากเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณอยากได้
อืมอืม
อ่ะ เรียนไป รู้จักไม่รู้จักไม่รู้ อ่ะ คุณรู้จักดิฉันหรือเปล่าไม่รู้ดิฉันก็โพสต์ไป แล้วเปิดสาธารณะโพสต์ไป รับหิ้วรองเท้า บวกค่าหิ้วชิ้นละหนึ่งร้อยหรือห้าสิบว่านไป แต่แต่ต้องโอนเงินมาก่อน
อืม
แต่มันก็อยู่ที่ความไว้เนื้อเชื่อใจกันด้วย
เออนั่นสิแล้วเราไม่เห็นหน้า
แต่ถ้าคนเออ แต่ถ้าคนทำในอาชีพนี้ที่ต้องการมีรายได้จริงๆ เขาก็จะไม่คดโกง
ต้องมีความซื่อสัตย์หน่อยอ่ะเออ
อ่า มันก็ต้องโทรคุยกันก่อนนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็เช็คเนี่ยรับหิ้ว แต่ Delivery เนี่ยคือมาส่งอาหารส่วนใหญ่จะเป็นการส่งอาหาร
อืม
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยดิฉันก็สั่งข้าวมันไก่พริกไทยดำมาจากบางนา ลูกเขยสั่ง
ค่ะ
ดิฉันไม่ได้สั่งหรอก ลูกเขย เพราะว่าถ้าดิฉันสั่งดิฉันต้องจ่ายไง
อืม เอาล่ะ
ก็สั่งข้าวมันไก่พริกไทยดำมาจากบางนา ทั้งหมดเนี่ยห้าห่อสามร้อยบาท ห่อใหญ่ๆเลยนะ กล่องมี
อืม
เพราะว่าอัดแน่นเลย ค่าส่งร้อยกว่าบาท มันก็คุ้มกับการที่เราจะต้องขับรถไปเองไปถึงบางนาไปกินซึ่งข้าวมันไก่พริกไทยดำเจ้านี้อร่อยมากอยู่ตรงสี่แยกบางนาเลย
อืมอืม ค่ะ อันนี้คือบริการ
อืม ค่ะ
รับหิ้ว
อ่า
อ่ะทีนี้ Delivery อ่ะ
อ่า
บริการ Delivery นี่ส่วนใหญ่จะเป็นของทางร้านที่จัดมานะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ คือรับส่งอ่ะ รับ
รับส่งเออ Delivery จากร้านเนี่ยเขามีบริการรับส่งด้วยนะคุณสั่งไปมี
รับบริการส่ง ค่ะ ใช่
Delivery ไหม เขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะบอกเลยว่าที่ร้านเขาเนี่ยมี Delivery ด้วยนะ ไม่มานั่งกินที่ร้านสั่งไปกินที่บ้านก็ได้
อ่า ใช่ ก็คือรับส่งจากร้านสู่บ้านคุณ
อืม เออ ค่ะ
อ่า
อ่ะ ต่างจากรับหิ้วนะ
ต่างกัน
เออ
ค่ะ
แล้วก็คุณกบไม่อ่านได้ไหมอ่ะ ก่อนเนี่ย <laughs> มาว่าถึงสะดือดิฉันอีกแล้ว <laughs> คุณกบเดี๋ยวดิฉันจะฟ้องนะเนี่ย
เอ๊ะคุณ คุณทำยังไงเนี่ยให้อื้อหือ
เออ ดิฉันไม่ได้ทำ ตะหลี่หมิงทำ
ค่ะ
เออ มาว่าเนี่ย <laughs> เจ๊กิ่งแก้วสะดือดำ
อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราพูดกันถึงเรื่องที่คุณมาเธอร์คาร์โฮมบอกเรามาได้ไหมว่าเสาร์หน้าเนี่ยก็จะมีงาน
ตักบาตร
ตักบาตรเทโวที่จังหวัดอุทัยธานี
เทโว
และนี้พอนึกถึงเรื่องกุ้งเลยเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เรียนโพสต์ไปเรื่องกุ้งแม่น้ำเหมือนกัน
อืม
ที่ริมนาทีโฮมสเตย์ที่อุทัยธานี คืออุทัยเนี่ยหรืออยุธยาก็แล้วแต่หรือเมืองที่ใกล้แม่น้ำก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อถึงฤดูน้ำหลากเนี่ยมันก็จะเป็นฤดูที่กุ้ง กุ้งมาเหมือนกัน
อืม
อ่า ก็เหมือนอย่างที่อุบลราชธานีเห็นไหม กุ้งเดินขบวน เพราะมันช่วงน้ำหลากไง
อืม
ถ้าคุณไม่ไม่อยากทานที่อยุธยาหรือคุณอยากจะไปเที่ยวอุทัยด้วยอ่ะอาทิตย์หน้าอ่ะมันมีงานตักบาตรเทโวนะที่อุทัยธานี
ค่ะ
คุณก็ไปเที่ยวอุทัยธานีแล้วก็แวะไปที่ริมนาทีโฮมสเตย์เขาก็จะมีกุ้งเผานี่เหมือนกัน
โอ้เข้าท่าเนาะเออ
อ่า แต่ก็คนละสไตล์กับอยุธยาหมายถึงว่าคนละสไตล์คืออะไรอยุธยาเนี่ยร้านกุ้งมันจะเยอะๆเรียงเพราะว่าอยุธยาเป็นเมืองแม่น้ำสามสายที่มาบรรจบ
เยอะอืม
มันก็มีปริมาณน้ำมากกว่านครสวรรค์ก็มีอุทัยธานีก็มีแม่น้ำ
อืม
อ่า มีแม่น้ำเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาจจะคนละ feel กินอยุธยากับกินอุทัยธานี
ค่ะ
แต่เราจะมีใครเชิญไปกินที่ไหนบ้าง อ่า
ต่ออีกแล้ว เอานี่ดีกว่าไปกิจกรรมที่จปรกันดีกว่า
อ่า
นะคะ คือเมื่อวันที่ที่พี่แปมไปคือวันอังคาร
ค่ะ อ่า
แล้วก็โพสต์ยังก็เลยถามเขาว่าเจ๊ไปทำอะไร
อืม
เออบอกเฮ้ยมันมีกิจกรรมแล้วหลานสาวเจ๊เนี่ยอยู่ที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้วนะ
อยู่มายี่สิบปี
เออเจ๊เพิ่งมาพูดถึง <laughs> เขาเขาก็เลยบอกว่าทำไมอาเพิ่งจะมาเนี่ยทำไมอาเพิ่งจะมาถามเขาอยู่มาจะยี่สิบปีแล้วเนี่ย
คือเมื่อก่อนนี้ก็ไปหาหลานแล้วแต่ว่าคือหลานเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการของร้านสวัสดิการกองทัพบกซึ่งอยู่ปากประตูจปรเลย
ค่ะ
ก็คือไปแค่นั้นหรือบางทีก็โทรมาเออเนี่ยอาอยู่วัดปากแดงเนี่ยวัดหลวงพ่อปากแดงเนี่ย
อืม
เออเอาหัวหมูมาให้หน่อย
แน่
<laughs> เวลาไปแก้บน
อ่ะ
หรืออาอยู่ตรงนี้อาซื้อกุยช่ายมาให้หน่อยโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
อืมอืม
เราไม่เคยได้เข้าไปเจาะลึกเลย เพราะว่าเราบางทีเราก็เกรงใจหลานหรือเราก็คิดว่าเออข้างในคงไม่มีอะไร
คือคือได้ยินมาเหมือนกันว่าเขามีกิจกรรมในนั้น
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่จะรับเป็นพวกโรงเรียนมาทำกิจกรรม
ค่ะ ใช่ใช่หลานก็เล่าให้ฟัง
คือเหมามาเพราะว่าหลานชายเคยตอนที่เขายังเรียนอยู่ที่ทับทองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไปอ๋อหอวังหรือทับทองไม่แน่ใจแต่ว่าเขาไปทำกิจกรรมเนี่ยที่โรงเรียนพาไปทำกิจกรรมเขามีทั้ง
ค่ะ อืม
adventure มีนู่นนั่นนี่มีกิจกรรมเยอะเลยแต่ทีนี้คำถามคือที่ถามพี่แปมไปวันนั้นก็คือเขาเปิดให้คนทั่วไปเข้าแล้วใช่ไหมไม่ต้องไปโดยนามสถาบันหรือไปจากโรงเรียนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้หลังจากที่เขาเปิดให้เป็นเขตทหาร ไม่ห้ามเข้า
อืม
และกลายเป็นเขตทหารต้องหน้าเข้าหน้าเข้า เป็นเขตทหารหน้าเข้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โรงเรียนนายร้อยจปรวิวสวยมากคุณผู้ฟัง
อืม ใช่ใช่วิวสวยอันนี้ยอมรับจริง
วิวสวยจริงโดยเฉพาะไปหลานบอกว่าคือหลานก็พยายามเร่งเวลาเพราะถ้ามืดแล้วมันก็จะไม่เห็นอะไรก็ตอนนั้นไปห้าโมงกว่าแล้วหลานก็พาเข้าไปอ่าไปตรงนี้โหวิวสวยมากแล้วก็พาขึ้นไปตรงจุดชมวิว
ๆอืม
สวยมากก็มองเห็นเทือกเขาใหญ่
ใช่
อ่าเทือกเขาใหญ่ไกลๆแล้วเราก็ไปถ่ายรูปถ้าวันที่แดดดีหรือวันที่พระอาทิตย์ใกล้ตกเนี่ยก็มันจะสวยมากเสร็จแล้วก็ลงมาที่ศาลาวงกลมซึ่งประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า
อืม ค่ะ
โอ้โห ฟ้าตอนนั้นเนี่ยมันแบบเนาะ
โอ้มันมันกว้างอ่ะ
สวยมาก
คือเราเราเคยไปตอนที่ร้านเดินสวนสนามอะไรเงี้ยเราก็ไปดูเราก็ขับรถเข้าไปก็ดูมันนะคือที่มันบริเวณมันดีเขาบอกโอ้โหช่วงหน้าหนาวอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าหลังฝนตกหน้าฝนอย่างเงี้ย
ค่ะ
บรรยากาศกิ้งมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
อากาศดีแล้วก็แบบเหมือนกับเราได้ฟอกปอดอะไปเลยได้แบบโอ้โห
อิจฉา อิจฉาทุกท่านที่ทำงานอยู่ในนั้นเนาะเพราะว่าเขาอยู่กับธรรมชาติใช่เขาแล้วก็นักเรียนอิจฉานักเรียนมาเลยเขาอยู่กับธรรมชาติที่งดงามมากเลยเลยเหมือนเป็นเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่ง
หมอตอนหลานไปเรียนอะเออ อืม
สำหรับ คนที่ไปเที่ยวที่นั่นน่ะคือก็เข้าไป สักการะเจ้าพ่อขุนด่าน
ค่ะแอบ
อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งประจำเมืองนครนายกด้วยแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำภายในโรงเรียนนายร้อยจปร
อือฮึ จ้ะ
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็คือศาลาวงกลม
อืม
อ่า
นะส่วนที่นี่นะ
กิจกรรม
ที่กิจกรรมเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีโซน
ค่ะ
adventure
ค่ะ
ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปได้เลย
อืม
คือระหว่างเดินทางออกจากกทมไปก็แวะกินไปเรื่อยก๋วยเตี๋ยวเรือนู่นนั่นนี่แล้วก็ร้านคลองสิบห้าที่ว่าเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ ใช่ คลองสิบห้าสวนป้าอิน
สวนป้าอินหรือว่าจะแวะไปกินกุ้ยช่ายจะไปกินกาแฟคือระหว่างทางเนี่ยร้านเยอะมากร้านเยอะจริงๆนะคะเคยขับรถไปกินนี่มาเอ้ยตัดสินใจยากเพราะร้านมันติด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 กันหมดเลยแต่ที่นี่นะคะถ้าไปถึงแล้วเนี่ยกิจกรรม
ค่ะ ระหว่างทางเนี่ย ใช่ใช่ โอ้โห อ่า
adventure เนี่ยตั๋ว
อ่า
เขาบอกว่าตีตั๋วสามอย่างร้อยบาท
โอ้ถูกมาก
เล่นเลือกเลือกเล่นได้สามกิจกรรมนะ
ค่ะ
นะคะก็มีเขาบอกเลยจะเล่นแบบไหน
อืม
เล่นเล่นเลื่อนเล่นเลื่อน <laughs> เดี๋ยวเอารอเรือมาผสมกับลอลิงเล่นเลื่อนข้ามลำน้ำ
อ่า
หรือพายเรือคายัก
ค่ะ
หนึ่งใบส่วนอีกสองใบก็สามารถจะเลือกเล่นกิจกรรมอื่นได้จะเป็นปาลูกโป่งปาเป้ายิงธนูจักรยานท่องเที่ยว
ค่ะ
ยิงปืนเพนบอลเป้านิ่งยิงปืนยาวเป้าตุ๊กตายิงปืนบีบีกันเป้านิ่งอะไรพวกนี้คือกิจกรรมเขาสำหรับเด็กๆเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ ใช่
ได้แบบแล้วราคาไม่แพงอ่ะ
ไม่แพงหนึ่งร้อยบาทเล่นได้สามอย่างค่ะ
ร้อยบาทอ่ะ สามอย่างโอ้โหนี่เราแค่ไปสวนสนุกนี่
เนาะ ค่าเข้าประตูไปก็ห้าสิบบาทแล้วอะ
เออนั่นเอง
อ่าใช่
นะคะที่นี่ขับรถไปพาบุตรหลานไปแล้วก็พ่อแม่ก็ได้นั่งพักผ่อน
ใช่ค่ะ
อากาศดีๆ ยิ่งอยู่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะ
ใช่ โอ้โห
กิ้งเลยอ่ะ
และที่ฉันโพสต์ไปก็มีคนถามมาว่าแถวนั้นมีร้านอาหารไหนแนะนำร้านไหนแนะนำที่เคยไปตอนนั้นเนี่ยก็คือร้านไก่ย่างส้มตำชื่อร้านดีๆ
อืม
อ่าแต่ทีนี้ก็วันนั้นไปเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเก็บร้านอะไรไปแล้วแล้วก็เป็นร้านใหญ่ซึ่งเคยไปนั่งทานหลายครั้งแล้ว
อืม
ก็ไปถามหลานว่าเอ๊ยยังมีร้านอื่นอีกเพราะว่าร้านเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเยอะมากคือจริงๆดิฉันเนี่ยไปนครนายกเนี่ยบ่อยมากเมื่อก่อนเพราะมันออกจากจากบ้านดิฉันต้องอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์เนี่ยไปรังสิตนิดเดียว ไม่ว่าจะตั้งแต่สมัยเรียนก็เพื่อนก็อยู่ที่นั่นสมัยที่เรียนพาณิชย์พระนครเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนอยู่นครนายกเราก็นั่งรถบขสกันตุเลงตุเลงมาก็ไปเที่ยวน้ำตกสาริกาวังตะไคร้เมื่อก่อนมันมีอยู่แค่นี้
อืม
และเป็นเมืองที่เงียบมากนครนายกแต่เมืองจะเงียบหรือเมืองจะคลึกครื้นหรือเมืองจะสีวิไลดิฉันก็ไปหมด
ค่ะ
ไปให้ได้ทุกบรรยากาศจนกระทั่งเมืองมันก็พัฒนามาเรื่อยๆตอนหลังก็ไปนั่งกินกันที่ช่อชมวงรีสอร์ทอ่าไปร้านอาหารนะก็ไปไปเที่ยวสีดารีสอร์ทซึ่งเพื่อนคนหนึ่งก็
อืม
อยู่ที่นั่นเป็นลูกหลานของสีดารีสอร์ท ก็น้ำตกวังตะไคร้นะก็ไปเล่นล่องแก่งนู่นนี่คือ ถึงจะการเดินทางไม่สะดวกแต่มันก็เป็นความสุขแบบชาวบ้านชาวบ้าน
อือฮะ
ตอนหลังนี่ก็มีเยอะอ่าสวนลุงเล็กที่มีน้ำตกอยู่ในที่มีโน่นมีนี่เกิดขึ้นอย่างมากมายร้านกาแฟอะไรต่ออะไรโอ้โหเราก็ยังไปอยู่แต่ว่าเข้าไปในจปรเนี่ยเราไม่เคยเข้าไปที่แบบเจาะลึกเลยอ่ะ
อืม
พอนั้นหลานเข้าไปเนี่ยโอ้โหทำไมแบบ ตูนี้แบบหลงลืมอะไรแบบนี้นะนึกในใจมองข้ามไป
มองข้ามไง
ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปแล้วจะชวนคุณกิ่งแก้วนี่ไปมันมีเครื่องเล่นเยอะเลยเนี่ยดิฉันจะพาคุณไปนี่
เออ อ่ะเหรอได้ดิ
สักร้อยบาทดิฉันเลี้ยงคุณได้ ดิฉันจะพาคุณไป adventure
เหรอ
adventure
แหม
อืม
ให้โดดหอยังไม่ยอมเลย
ไอโดดหอเนี่ยดิฉันจะพาคุณไปล่องใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ล่อง
เห็นไหมคุณก็อ่านผิดเห็นไหม
เล่นเลื่อน เล่นเลื่อนข้ามลำน้ำหรือพายเรือคายัก
เออ ใช่
ได้หนึ่งใบแล้วอ่ะอันเนี้ยมันเป็นไฟบังคับและอีกสองใบสามารถเลือกเล่นกิจกรรมก็ได้เช่นปาลูกโป่งปาเป้าอีกจักรยานดีกว่า
อืม อืม รู้เลยรู้แล้วนะ <laughs> รู้แล้วว่ามันจะเดือดร้อนใครถ้าปั่นจักรยานเดือดร้อนใคร
จักรยานดีกว่าพา อืม ก็หลานบอกว่า คือหลานเนี่ยเป็นภรรยาเอ่อเป็นภรรยาของเส สามีเขาคือเสยศสถิตบูชานะเป็นพันเอกพิเศษก็บอกว่านี่นะเขาจะมีแผนที่ให้เลยหนึ่งเข้ามาเนี่ยศาลเจ้าพ่อขุนด่านสองพิพิธภัณฑ์อาคารโรงเรียนจปรร้อยปีอ่ะอันเนี้ยอันนี้ก็น่าไปเที่ยวชมสำหรับคนที่ชอบ
อืม
เอ่อรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์หรืออยากมีความรู้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เป็นเรื่องราวของกองทัพไทย
อืม
พิพิธภัณฑ์อาคารโรงเรียนจปรจปรร้อยปี
รีบ
แล้วก็มาที่ศาลาวงกลม
อ่าฮะ
แล้วก็มาที่วัดพระฉายหรือวัดเขาชะโงกอ่า
อืม
อันดับที่ห้าต้องพาคุณหญิงแก้วไปแน่นอนกิจกรรมกระโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตนี่
นั่น นั่น
อ้าว
มา
เราคนเตี้ยเราต้องกระโดดหอสูง
ใช่ไหม zipline เรายังเล่นมาแล้ว <laughs> ทำไม
โอ้ยเขาไม่กลัวด้วยนะ zipline เนี่ยแล้วก็หกกิจกรรมโรยตัวจากหน้าผาจำลองเจ็ดกิจกรรมทดสอบกำลังใจ
เออ เออ เจ๊เจ๊ ปูไล่ ปูไล่แล้วปูบอกว่าหมดเวลาช่วงนี้เดี๋ยวเข้าครัวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ฟังพักกันก่อนค่ะ
อ่า
กิน เที่ยว ช๊อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเภตราและฐิตภาทรงเผ่า
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย จะสมัครหรือเติมเงินขั้นต่ำบัตร Easy Pass จ่ายเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ป้องกันและแก้ไขทุกปัญหา รั่ว ซึม ร้าว ล่อน เชื้อรา ไม่เรียบ ด้วยเคมีภัณฑ์จาก ที โอ เอ
Active Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า คลื่นกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดย เอ็ม คอท Radio Network ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ห้า ศูนย์
จะอยู่ที่ใด จะใกล้หรือไกล ฉันก็จะเคียงข้าง
ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยดาราการทองลิ่ม เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานทอผ้าขนาดใหญ่ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ณัชนันท์สิริสันติวรกุลรายงานค่ะ
วันนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่บริษัทแปซิฟิกการทอจำกัดซึ่งเป็นโรงงานทอผ้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครโดยที่เกิดเหตุมีรถน้ำดับเพลิงเกือบสิบคันเข้าระงับเหตุส่วนจุดที่เกิดเพลิงไหม้เป็นบริเวณตู้ hot oil boiler หรือตู้ต้มน้ำมัน เพื่อใช้ในกระบวนการอบผ้าโชคดีที่ไฟลุกไหม้อยู่ในพื้นที่ไม่กระจายเป็นวงกว้างทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงเร่งฉีดน้ำเข้าสกัดใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็ควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้จากการสอบถามคนงานในโรงงานที่อยู่หน้าเตาบอยเลอร์ขณะเกิดเหตุเล่าว่าอุปกรณ์ที่เกิดไฟไหม้เรียกว่าตู้ hot oil boiler ที่ใช้ในการต้มน้ำมันเพื่อนำไปใช้ในกระบวนการอบผ้าโดยใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการต้มพอจังหวะที่น้ำมันร้อนจัดได้ สองร้อยห้าสิบ องศาตามอุณหภูมิที่ต้องการแล้วปรากฏว่าประเก็นหม้อต้มเกิดแตกทำให้น้ำมันไหลลงมาหน้าเตาเลยเกิดไฟไหม้พรึบขึ้น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ทุกคนไว้ก่อนพร้อมกันนี้ก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญด้านอุปกรณ์โรงงานของสถานประกอบการร่วมกับเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่ชัดเจนต่อไปส่วนมูลค่าความเสียหายยังอยู่ในระหว่างการประเมิน ณัฐนันท์ สิริสันติวรกุล สำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุรถทัวร์อสมชนรถบรรทุกแล้วสามรายบาดเจ็บสี่สิบหกคน ความคืบหน้าอุบัติเหตุรถบัสนำเที่ยวคณะอสมตำบลน้ำใสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่งชนประสานงารถบรรทุกพ่วงบรรทุกมันสำปะหลังที่บริเวณสี่แยกตัดใหม่ชัยมงคลถนนสามศูนย์สี่ราชสีมาปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่สิบหกคนในจำนวนนี้มีอาการสาหัสสองคนอยู่ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราช ส่วนผู้เสียชีวิตมีการยืนยันแล้วเจ็ดรายทราบชื่อเพียงสามรายคือนายพินิจเกณฑ์สาคูอายุสี่สิบสี่ปีนางเพ็ญจันทร์อนุไพรอายุหกสิบหกปีและนายเอกพลสิงห์โบราณอายุสามสิบห้าปีขณะที่คนขับรถบัสทราบชื่อคือนายพิทักษ์ช่ำชองซึ่งเป็นเจ้าของรถด้วยคาดว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดรายของจำนวนผู้เสียชีวิตแต่ยังไม่สามารถแยกตัวบุคคลที่ชัดเจนได้ ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าคดีนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใดโดยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำพยานรอผลตรวจพิสูจน์ที่เกี่ยวข้องและสอบพยานแวดล้อมให้เรียบร้อยก่อนพนักงานสอบสวนจะได้ดำเนินการตามกรอบกฎหมายอำนาจหน้าที่และระยะเวลาที่กำหนดต่อไป อนุชาตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่วัดสะพังทองบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมโดยมีพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารประธานกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายอนุชากล่าวชื่นชมคณะสงฆ์และประชาชนที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้ประสบผลสำเร็จพร้อมกล่าวย้ำว่าโครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในชุมชนสังคมและประเทศชาติโดยมีหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเชื่อมั่นว่าโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์จะสามารถต่อยอดพัฒนาให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทั้งต่อตัวเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติสร้างความสงบสุขอย่างแท้จริงก่อให้เกิดความรักความสามัคคีลดความขัดแย้งของสังคมหากทุกคนยึดมั่นในศีลในธรรมหวังให้หมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตขยายครอบคลุมไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
ข่าวต้นชั่วโมง สำนักข่าวไทย
ninety-nine ActiveRadio. Great spot. Get travel. Good health. ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง หกห้าห้าศูนย์
FM เก้าสิบเก้า ActiveRadio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง เสนอข่าวกีฬา
ติดตามข่าวกีฬาในช่วงนี้ค่ะ บอริส เบเกอร์เชื่อราฟาเอล นาดาลเจองานหนักในการป้องกันแชมป์เฟรนช์โอเพนบอริส เบเกอร์ อดีตนักเทนนิสชื่อดังชาวเยอรมันได้กล่าวว่า ราฟาเอล นาดาล นักหวดหนุ่มชาวสเปน จะประสบปัญหาในการป้องกันแชมป์แกรนด์สแลมบนคอร์ตดิน รายการเฟรนช์โอเพนที่จะเริ่มแข่งขันในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน เพราะการเลื่อนการแข่งขันจากเดิมในช่วงเดือนพฤษภาคม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาแข่งขันในช่วงปลายปีแบบนี้ มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วง จะทำให้ผิวคอร์ตดินแตกต่างจากช่วงฤดูใบไม้ผลิ โดยจะเหมาะกับคนที่ถนัดเล่นฮาร์ดคอร์ตมากกว่า ขณะที่การเล่นของนาดาลนั้นจะไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม จังหวะการเล่นจะเปลี่ยนแปลงไป ต้องปรับตัวค่อนข้างมาก และทำให้นักหวดคนอื่นมีโอกาสชนะนาดาลได้เช่นกัน ทั้งนี้นาดาลนักเทนนิสมือสองของโลก เจ้าของแชมป์แกรนด์สแลมเฟรนช์โอเพน สิบสอง สมัย เพิ่งพลิกตกรอบก่อนรองชนะเลิศ โรมัส